มี kettlebell สองลูกก็ burn ไฟลุกหุ่น lean หุ่นสับได้ ให้ทำตามคลิปนี้เลย คนที่มีเวลาน้อย แต่อยากจะเพิ่มระบบเผาผลาญ save คลิปนี้เก็บไว้ทำตามท่าแรกเมย์ใช้
รีบ
kettlebell สองลูก ลูกละ สี่ กิโลปลายเท้าแล้วทำ
เปิด
sumo squat ท่าเนี้ยบอกเลยว่า burn ไขมันทั้งตัว ถ้าเราเปรียบการ squat เป็นพระเอกขี่ม้าขาวที่มาช่วยลดไขมัน ถ้า kettlebell swing ก็คงจะเป็นนางเอกที่ไปช่วยพระเอกอีกที ใครทำสองท่านี้ต่อเนื่องกันบอกเลยว่าเหนื่อยโฮ ตอนนี้ไขมันในร่างกายคงจะร้องธรณีกันแสงอยู่ เป็นท่าที่ดิฉันชอบมาก เพราะว่า burn ไขมันทั้งตัวโดยที่ใช้เวลาน้อย มี kettlebell ไว้ที่บ้านตื่นมาก็สามารถออกกำลังกายได้เลย ไม่ต้องไปฟิตเนส ไม่ต้องไปยิม เมย์ปักตะกร้าไว้ให้แล้ว ด้านล่างสีเหลืองซ้ายมือ คนเริ่มต้นแนะนำให้ใช้ สี่ กิโลก่อน ส่วนคนที่เคยออกกำลังกายอยู่แล้ว แนะนำ ห้าถึงหก กิโลได้เลย ปีใหม่แล้วมาเปลี่ยนเป็นคนใหม่กัน ซื้อ kettlebell ไว้ที่บ้าน จบข้ออ้างคำว่าขี้เกียจออกกำลังกาย